หมูที่เราเลี้ยงนะคะ จะต้องปลอดภัยค่ะ สุขใจค่ะ อารมณ์ดี และสุขภาพดีทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ การเลี้ยงหมูดำธรรมชาติแบบปลอดสารนี่นะคะ จะแตกต่างจากที่อื่น เพราะว่าหมูดำของเราไม่มียาปฏิชีวนะเลยนะคะ ปัจจุบันเราเลี้ยงกันอยู่ทั้งหมด สี่ร้อย ครัวเรือนนะคะ และขยายส่งต่อให้กับเกษตรกรทั้งหมด หกร้อยสามสิบแปด ครัวเรือนค่ะ ทำให้เกษตรกรทำให้ชาวบ้านในชุมชนในตำบลศรีดอนชัยอะค่ะ ลดการซื้อปุ๋ยเคมีทั้งหมดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ลดการเผาทั้งหมดเลยนะคะ โดยนำฟางอะค่ะ กลับมาห่มดินใช้เลี้ยงปลา และปลาที่เราเลี้ยงอะค่ะ ส่วนหนึ่งเราทำชำแหละเพื่อส่งโรงงานนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นหัวเป็นก้าง เรานำมาทำอาหารให้กับหมูดำของเราบริโภคนะคะ หมูเราจึงมีสุขภาพที่ดี และในทุกๆปีค่ะ อย่างกบอย่างปลาเนี่ยค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เรียกว่ากบคืนนาปลาคืนถิ่นนะคะ เราจะช่วยกันปลูกป่าในทุกๆปี ครัวเรือนละห้าต้นต่อปีนะคะ ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของชุมชนก็คือพื้นที่ของเรามีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นค่ะ ทำให้ทุกครัวเรือนทุกครอบครัวเรามีความสุขมากขึ้น แล้วก็มีความสุขที่ได้อยู่ในชุมชน แล้วก็รักษาดินรักษาน้ำ ส่งผลให้วิสาหกิจชุมชนกลุ่มหมูดำเหมยซานเกษตรพอเพียง ได้รับรางวัลทั้งในระดับจังหวัดเชียงราย แล้วก็ระดับภาคค่ะ ล่าสุดเราได้รับรางวัลชนะเลิศชุมชนต้นแบบเกษตรอินทรีย์ภาคเหนือตอนบนนะคะ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ เจ็ดถึงแปด ปีเราได้รับทั้งหมด สิบเจ็ด รางวัลค่ะ